สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแม่ผึ้งมาชวนทำไข่เจียวชะอมแบบง่ายๆ พร้อมเคล็ดลับไข่เจียวฟูนุ่มหอมอร่อย เริ่มด้วยการเด็ดชะอมนำไปล้างน้ำให้เรียบร้อยค่ะ ปริมาณก็ใส่ตามความชอบเลยนะคะ แม่ผึ้งใส่ประมาณนี้ เคล็ดลับทำให้ไข่เจียวฟูกรอบไม่หดตัว ก็คือแป้งทอดกรอบค่ะ ใส่ลงไปคลุกเคล้ากับชะอมหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ไข่ลงไป สองถึงสาม ฟองนะคะ ใส่เยอะก็จะทำให้ไข่มีความนุ่มหนาฟูน่าทานขึ้น ในการปรุงรสให้กลมกล่อมแม่ผึ้งจะใส่น้ำปลาลงไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวอีกเล็กน้อยค่ะ เพื่อความกลมกล่อม ผงปรุงรสเล็กน้อยค่ะ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะ นี่จะเห็นแป้งทอดกรอบนะคะ เกาะอยู่ที่ใบชะอม เราก็ตีผสมให้เข้ากันเลย ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันแล้วก็รอให้น้ำมันร้อน เทคนิคในการทอดไข่เจียวให้กรอบฟูน่าทาน คือต้องใส่ไข่ตอนที่น้ำมันร้อนจัดๆนะคะ ต้องให้ได้เสียงอย่างนี้เลยค่ะ รับรองว่าไข่ของเราจะฟูขึ้นทันที ขณะที่เราทอดก็สามารถปรับไฟลดลงได้เพื่อป้องกันไข่ไหม้ นี่ค่ะ ฟูน่าทานมากๆ กลิ่นของชะอมนี่หอมสุดๆไปเลย เป็นเมนูโปรดของแม่ผึ้งเลย ไข่เจียวชะอมราดข้าวนะคะ หรือว่าจะทานกับน้ำพริกอะไรก็รับรองว่าอร่อยเข้ากันไปหมดทุกอย่างเลยค่ะ ถึงเวลากลับไข่แล้วค่ะ โอ้โห สีสวยน่าทานมากๆเลยจ้ะ อยากให้ทุกคนมาอยู่ในครัวด้วยค่ะ คือรูปรสกลิ่นสีนี้ชวนหิวมากๆ นี่ค่ะ ไข่เจียวชะอมฟูแบบง่ายๆ กรอบนอกนุ่มในเนื้อเด้งน่าทานมาก เสิร์ฟราดลงไปบนข้าวสวยร้อนๆนะคะ จะทานเป็นข้าวไข่เจียวชะอม หรือจะทานกับน้ำพริกก็อร่อยเลิศเลยค่ะ สูตรนี้ง่ายแล้วก็อร่อยลงตัวมากๆเลย ลองทำดูนะคะ มาค่ะ มาลองชิมข้าวไข่เจียวชะอมคำโตๆกัน มากดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวแม่ผึ้งด้วยนะคะ รับชมเมนูอร่อยพร้อมกับสาระดีๆอีกมากมาย
อืม สุดยอด